สวัสดีครับทุกท่าน มาพบกันอีกครั้งนะครับผม วันนี้ผมจะนำเหรียญเทพยักษ์มา แบ่งทุกท่านชมนะครับอันนี้ผมแกะซีลไปนะครับผม ประมูลจากเพจมานะครับผม เหรียญเทพยักษ์นะครับเสือหัวขาดนะครับผม มาดูนะครับ เหรียญนี้แรงมากนะครับตอนนี้ ในเพจนี่เปิดลังมานี่ไม่ถึง10 นาทีนะครับหมดลังหมดลังเลย ดูนะครับผมได้มานะครับเป็นเนื้อทองแดงซาตินนะครับผม ดูครับทุกท่าน นี่ครับ รายการที่24นะครับผมเนื้อทองแดงซาตินนะครับผม ด้านหลังนี่เป็นเหลืองหลวงพ่อเดิมนะครับด้านหน้านี่หลวงพ่อพัดนะครับ มีตำหนินิดนึงนะครับตรงจมูกนี่ เกียร์ซาตินไม่ค่อยทั่วนะครับผม ดูครับ ด้านล่างนี่ แกะคำว่าพัดไว้นะครับ ตรงหูเชื่อมนี่เป็นพอพานนะครับผม ดูนะครับ หมายเลขโค้ดนะครับผม1091นะครับ สำหรับยันเสือหัวขาดนะครับหลวงพ่อชไหนครับผม ดูนะครับผม ล่ามโซ่ไว้เรียบร้อยครับ หนีไม่ได้ครับผมถ้าไม่ล่ามโซ่นี่หนีแน่ครับ เป็นไงครับทุกท่าน เหรียญสวยๆน่าเก็บอีกหนึ่งรุ่นนะครับเหรียญนี้ ไม่มีถือว่าพลาดนะครับผม โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับผมแบ่งปันกันชมครับได้เหรียญรุ่นไหนมาก็แบ่งปันกันชมครับผม โอเคนะครับผมคลิปหน้าผมจะ นำเหรียญหลวงพ่อพัดรุ่นไหนมาแบ่งทุกท่านชมก็กดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัดจบแค่นี้นะครับสวัสดีครับ